ทางด้านของเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนะครับระบุว่ารองประธานวุฒิสภาทูลเกล้ารายชื่อนายกรัฐมนตรีคนกลางแทนประธานวุฒิสภานั้นไม่สามารถทำได้นะครับเนื่องจากไม่มีบทบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญครับ จากกรณีที่ม็อบประชาธิปัตย์ได้วางแนวทางตั้งรัฐบาลคนกลางโดยมองว่าหากนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีลาออกก็จะเกิดสุญญากาศและจะให้นายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยรองประธานวุฒิสภาเป็นผู้ทูลเกล้าเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีเนื่องจากมองว่านายนิคมไวยรัชพานิชประธานวุฒิสภาในฐานะรองประธานรัฐสภาได้หมดวาระการดำรงตำแหน่งไปแล้วนั้น นายสุวิจักขณ์นาควัชรชัยเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรในฐานะเลขาธิการรัฐสภากล่าวว่า ในขั้นตอนดังกล่าวคงไม่สามารถเกิดได้เพราะตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด วรรคสามได้ระบุว่าให้ประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรี ดังนั้นในวาระที่ไม่มีสภาผู้แทนราษฎรบุคคลที่จะมาทำหน้าที่แทนในการทูลเกล้าคือนายนิคมไวยรัชพานิชซึ่งดำรงตำแหน่งประธานวุฒิสภา และอีกนัยยะหนึ่งก็คือเป็นรองประธานรัฐสภาแต่รัฐธรรมนูญไม่มีบทบัญญัติให้รองประธานวุฒิสภาขึ้นมาปฏิบัติหน้าที่แทนประธานรัฐสภาได้ เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรย้ำด้วยว่าถึงแม้นายนิคมจะหมดวาระการดำรงตำแหน่งไม่ว่าวิธีใดจนไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ก็จะไม่มีผลให้รองประธานทำหน้าที่แทนและทำหน้าที่นำรายชื่อนายกรัฐมนตรีขึ้นทูลเกล้าเพราะรัฐธรรมนูญไม่มีบทบัญญัติใดรับรองไว้ ขณะที่นายพงเทพเทพกาญจนารองนายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวถึงเรื่องการรักษาการของคณะรัฐมนตรีโดยยืนยันนะครับว่ารัฐบาลชุดปัจจุบันยังสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้จนกว่าจะมีครม.ชุดใหม่เพราะประเทศไทยก็เหมือนกับประเทศอื่นและต้องทำหน้าที่ตามมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เพราะรัฐธรรมนูญไม่ได้กำหนดไว้ว่าให้จัดครม.นำรายชื่อครม.ขึ้นทูลเกล้าและเข้าถวายสัตย์ปฏิญาณตนเมื่อใดเพื่อให้ครม.รักษาการชุดปัจจุบันหยุดปฏิบัติหน้าที่ ส่วนกรณีที่หลายฝ่ายระบุว่าต้องมีสสครบร้อยละ เก้าสิบห้า ภายใน สามสิบ วันเพื่อเปิดประชุมรัฐสภาครั้งแรกเพื่อคัดเลือกนายกรัฐมนตรีนั้นยืนยันว่าเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ที่ต้องดำเนินการครับ